ไปทัศนศึกษากันในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้วนะทุกคนวันที่เราจะไปทัศนศึกษาที่จังหวัดพิษณุโลกจ้าทุกคน วันนี้เราจะไปที่มอนเรศวรนะทุกคนจังหวัดพิษณุโลก ไปกันเลยจ้า
ตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
3 2 1
และหลังจากที่เราหลับไปนะคนตื่นมาก็เช้าแล้วนะคนเป็นเวลา7 โมงแล้วก็เห็นเพื่อนเราแบบว่านั่งแต่งหน้าบนรถกันแบบฉ่ำๆเลยโอ้โหแบบปัดแก้มปัดจมูกปัดคางโอ้โหดูแบบ skill การปัดแบบชำนาญมากทุกคน เพื่อนเราแบบก็ยิ้มไปหนึ่งนะทุกคน และเราก็ถึงที่มอนเรศวรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะแยกเป็นกลุ่มๆนะทุกคนเพื่อที่จะไปคณะต่างๆนะพอเราจะไปที่คณะสหเวชนะทุกคนเนาะก็เราก็จะอยู่ที่คณะนี้ประมาณครึ่งวันเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวอยู่ครึ่งวันเนี่ยเราจะไปอีกที่หนึ่งนะทุกคนนะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังเดินไปที่คณะสหเวชนะ ก็อยู่ซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากที่นี่มากเดินไปแป๊บเดียวถึงละ และตอนนี้เราก็ถึงที่คณะสหเวชแล้วทุกคนนะเราก็กำลังจะขึ้นไปชั้นบนเลยเพื่อที่ว่าจะไปนั่งฟังพี่ๆเขาให้ความรู้สักแป๊บนึงแล้วก็เราจะแยกไป แต่ละสาขานะว่าเขาเนี่ยเรียนอะไรบ้าง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้อง วิชากายภาพบำบัดนะทุกคนแล้วก็มาอยู่ที่ห้องแล้วนะ ตอนนี้ก็ มาถึงปุ๊บพี่เขาบอกว่า ก็แบบว่าจะแจกเป็นว่าแจกเป็นใบความรู้ให้เลยว่า แต่ละหลักสูตรเนี่ยเรียนอะไรบ้างนะทุกคน นี่เลยนะทุกคนแล้วก็จะมีทั้งหมด5หลักสูตรนะทุกคนก็แบบว่าจะมีหลาย หลายสาขาเลยนะ ก็แบบจะมี5หลักสูตรนั่นเองทุกคน พอพี่เขาให้ความรู้เสร็จนะ คุณครูเนี่ยก็จะพา ไปแต่ละสาขาแต่ละหลักสูตรเลยว่าเขาเนี่ยเรียนอะไรบ้าง มีเครื่องไม้เครื่องมือยังไงอะไรอย่างนี้การเรียนการสอนเป็นยังไงบ้างนะทุกคนนี่ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ห้องแบบเหมือนห้องสักอย่างนะทุกคนเราจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน นี่เลยนะก็เขาก็แบบจะอธิบายเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ต่างๆเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการตรวจแบบว่าภายในเนี่ยว่าแบบว่ามีอะไรบ้าง แล้วเราก็มาอีกที่หนึ่งนะทุกคนมาอีกห้องหนึ่ง ตอนนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นอีกห้องหนึ่งนะทุกคนจำไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นห้องอะไรนะทุกคนนะแต่ก็แบบว่า เขาก็แบบว่าจะพามาดูแบบเครื่องไม้เครื่องมือการผ่าตรงผ่าตัดอย่างนี้เนาะว่ามีอะไรบ้างมีอุปกรณ์ยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ นี่เลยนะคนเนี่ยเครื่องมือก็แบบว่า คือแบบจะมีเครื่องมือครบเลย ก็แบบว่าจะมีแบบว่ามีกรรไกรผ่าตัดอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องนึงนะคนเนาะนี่ แบบว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือเต็มเลยอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าจะอธิบายว่าเครื่องมืออันนู้นอันนี้ใช้งานยังไง อันนี้ก็แบบอันนี้จำผิดคนเหมือนแบบจะเป็นเครื่องฉายแสงสักอย่างได้มั้งทุกคน อันนี้ก็เราก็จำไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันนานมาก เราคือถ่ายคลิปนี้ไว้นานมากทุกคนก็ นั่นแหละ ต่อมาก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคนนะ อันนี้ ก็จะเป็นแบบว่า เหมือนเป็นห้อง อัลตราซาวด์นะคนนะจะเป็นห้องอัลตราซาวด์เข้ามาภายในก็แบบว่าจะมีเตียงมี เครื่องต่างๆ เครื่องไม้เครื่องมือมีเครื่องอัลตราซาวด์ด้วยนะทุกคนนี่เขาก็จะ อธิบายเกี่ยวกับอุปกรณ์เลยนะว่าใช้งานยังไง ทุกคนคลิปยังไม่จบนะทุกคนฝากติดตาม EP 2ไว้นะทุกคนว่าห้องนี้จะเป็นห้องอะไร